สวัสดีครับ จะไปหาเพื่อนเจอกันที่อนุสาวรีย์นะครับ เราก็จะเที่ยวในกรุงเทพครับ1วันในกรุงเทพนะครับ สวัสดีครับ จะไปหาเพื่อนเจอกันที่อนุสาวรีย์นะครับ เราก็จะเที่ยวในกรุงเทพครับ1วันในกรุงเทพนะครับ รอรถ ที่ป้ายรถเมล์ก่อนนะครับ โอเคครับ ไปเจอกันที่นู่นเลยครับ ตอนนี้อยู่อนุสาวรีย์นะครับ ฝนตกแล้วบางทีฝนไม่ตกนะครับ ต้องมายืนรอเพื่อนกว่าเพื่อนจะมาถึงอีก สุดท้ายก็ต้องซื้อร่มมาเพราะฝนตก ฝนตกปล่อยๆ ต้องซื้อร่มมาใส่ ตอนนี้กำลังไปรอเพื่อนนะครับ มาแล้วรอมา3วันละ ตอนนี้มากินก๋วยเตี๋ยว ร้านอะไรอ่ะ
ก๋วยเตี๋ยวพระนคร
ก๋วยเตี๋ยวพระนครนะครับ จะมีก๋วยเตี๋ยวต้มยำกับ อะไร
น้ำตก
อ๋อนะน้ำตก ต้องนั่งรถอะไรไปนะ
ตอนนี้มารอรถ
ที่อนุสาวรีย์
157
สาย157
ก่อน
ไปลงโรงพยาบาลศิริราช แล้วก็
แล้วก็ต่อ 57
ต่อรถ 57
ไปไหนต่อวะ
ไปวัดอรุณ ไม่เห็นวัดอรุณ
ไม่ใช่ หลงค่ะ
สรุปหลง
หลง
ต้องไปนั่งลง57ไปลงกองทัพบก
ข้ามถนนไปหอประชุม
เออ
แล้วก็
เหมือนรู้ว่าอ่านจากพันทิป <laughs> อ่านจากพันทิป
อย่าหลงแล้วกัน แล้วก็ไปไหนต่อวะ มันต้องต่อรถเมล์อีกนะมึง
หรอ
เออ
ต่อรถเลย
ไม่รู้อ่ะแล้ว
บอกแล้วบอกให้ไป bts
มันถึงจะไปถึงหน้า มันถึงจะแบบ มันถึงจะไปลงหน้าวัดพอดีอะมึงลองดู
search
ต้องขึ้นรถ
<laughs> ตอนนี้เราอยู่รถเมล์สาย157นะครับ เราจะนั่งไปลง
มึงดูดิ
ไหน <laughs>
เราจะไปสะพานพระปิ่นเกล้า
เอ้า มันไม่ได้ไปตัวรถส่งสายหรอ สะพานอรุณอมรินทร์ ลงป้ายโรงพยาบาลศิริราช เราต้องไปลง
เราต้องไปลงป้ายโรงพยาบาลศิริราช
ป้ายโรงพยาบาลศิริราช อ๋อ แล้วก็ต่อรถ57นะครับ เพื่อไป วัดอรุณต่อ ก็ต้องเดิน <laughs> เดินไปวัด <laughs> 2 โล
จุกจุก
ไกลปะวะ
ไม่ไกลหรอกแค่16 กิโลเอ้ย16 นาที
แค่16 นาทีเอง ตอนนี้อยู่ไหน
ตอนนี้อยู่วัดกัลยาณมิตร
<laughs> บอกแท็กซี่ว่า
บอกแท็กซี่ว่า เราไปวัดอรุณนะคะแต่ว่า
เออ ขี่เลย
ขี่เลยจ้า
ขี่เลยแล้วจอดให้ที่วัดกัลยา
เราก็เลยต้อง
Hey, I got something, something to say. I'm just so sick of hearing everyone complain. I know it's tough and I know there's pain, but hitting bottom is the only way to change. So I'll keep hustling, you keep struggling. Bitch, I'm humbling. Keep mumbling, I'll keep doubling. You keep bluffing, you've got nothing. I'll keep hustling. I've seen a lot of people who don't know what work is. I've seen a lot of people who don't know what thirst is. I've had a taste of evil and tried to cure the sickness, but I just keep my head down and focus on the facts. I'm setting down gravel while you just follow the path. I'll lead them into battle while you're just too scared to act. I'll leave the knife right in my back. So I'll keep hustling, you keep struggling. Bitch, I'm
มีท่าไหนบ้างอะ
ถ้าจะหลง <laughs> ถ้าจะหลงแล้วตอนนี้
bye bye วัดอรุณไปเที่ยวไอคอนสยามดีกว่า ไปตากแอร์ ก็ต้อง <laughs> ขึ้นเรือไป นี่นั่งเรือแล้วครับ กำลังจะไปไอคอนสยาม รู้สึกเริ่มเมาเรือแล้ว
คอนสยาม
ถึงแล้วไอคอนสยาม โอ้ย <laughs> เหมือนจะเมาเรือ
ไม่เหมือนอะเมาเลยแหละ
ไปตากแอร์ดีกว่า เป็นโซนด้านในนะครับ นี่มาถึงโซนด้านล่างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบเหมือนตลาดน้ำสี่ภาค ก็ได้ feel แบบ
มึงถ่ายกูหน่อยดิ
ตลาดน้ำอะไรเงี้ย ที่นี่อากาศดีมากเลย <laughs> ห้องแอร์เย็นๆ อยู่ข้างล่างชั้นล่างนะครับ เหมือนเป็นตลาด น้ำนะครับ
จะกินอะไรเลือกเลยเดี๋ยวเต้
ไม่มีตังค์
จัดให้
มีอยู่10 บาท ถือว่าสวย
ก็ในนั้นแหละ เหมือนแถวบ้าน
<laughs> บ้านอยู่แถวไหนอะ
มึงคือ
กรุงธนบุรี เราจะกลับไป
อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ
ตอนนี้อยู่สยามกำลังเปลี่ยนสถานีไป อนุสาวรีย์ เที่ยวสยามไหม
ฮะ หายไปก่อน
ตอนนี้เราอยู่ในร้านอีทแฮปอานะครับมากินสเต็กกัน สเต็กไก่สเต็กหมู ก็จะเป็นสเต็กหมู สเต็กไก่
อันเนี้ยคือขึ้นเรือ แต่ว่ากูไม่รู้ว่าจะต้อง